สวัสดีค่ะ First หวัง ภัทราพรหวังค่ะ Top ไฟว์ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า และ Miss Intercontinental สองพันสิบสี่ ค่ะ อย่างแรกเลยตื่นเต้น เพราะว่าแน่ใจว่าต้องมี challenge เยอะมากๆ แล้วเราก็มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสสามารถนำประสบการณ์ของเราความรู้ต่างๆเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับน้องๆ แล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทีม First หวังไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็ยังมีครูแบงค์พารัน ซึ่งเป็นอดีตผู้ชนะของเวทีการประกวดเวทีนี้นั่นเองค่ะ แล้ว First หวังผ่านการประกวดในเวทีที่ค้นหาตัวแทนประเทศมาแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ talent เรื่องของบุคลิกภาพ on stage ต่างๆ mindset อันนี้พูดเลยว่าเป็นสิ่งสำคัญและพวกเราทุกคนมีอยู่ครบค่ะ ค่ะก็ฝากไปถึงลูกทีมนะคะ ก็อยากให้เตรียมตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mindset เรื่องของบุคลิกภาพ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ มาอยู่ทีม First หวังแล้วเนี่ย ดูแลอย่างดีแน่นอน ถ่ายทอดให้น้องๆ อย่างเต็ม steam สุดๆ แน่นอนค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่า Mister International Thailand เนี่ยเขาหาตัวแทนประเทศ ทีมเราตรงโจทย์ที่สุดแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ